เราต้องเข้าใจก่อนว่ามนุษย์เราอ่ะคือมันมีจิตใต้สำนึกอยู่แล้วก็แรงขับของจิตใต้สำนึกมันมหาศาลมากๆมันระดับแบบว่า เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อจิตสำนึกเพราะฉะนั้นไอ้ตัวจิตใต้สำนึกมันทำหน้าที่อย่างเดียวคือมันจะวิ่งเข้าหาความสุขเสมอแล้วก็มันจะหนีความเจ็บปวดหรือความทุกข์ร้อนเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นความสุขมันจะเข้าหาโดยเฉพาะของผู้ชายเนี่ยความสุขที่มันแบบต้นๆเลยเขาเรียกว่าของโปรดอาหารจานโปรดของจิตใต้สำนึกอะไรที่เป็นเพศชายคือเรื่องเซ็กส์หรือความหอมหวานของสตรีเพศเลยจริงๆผู้หญิงก็เหมือนกันนะผู้หญิงในลึกลงไปในจิตใต้สำนึกเนี่ยผู้หญิงเขาก็ต้องการความรักจากผู้ชายที่ดีๆแล้วก็เขาต้องการผู้ชายที่เหนือกว่าเขาปกป้องเขาได้ผู้ชาย loser ผู้หญิงจะไม่ค่อยชอบแต่ว่าผู้หญิงจะชอบช่วงแรกเพราะว่าผู้ชายมันปลอมมาแต่ว่าพอมาเจอปุ๊บก็จะไม่ชอบเพราะฉะนั้นทุกคนก็หวังกับสิ่งนี้ถ้าเป็นผู้หญิงจะหวังความมั่นคงในชีวิตจะหวังผู้ชายที่ปกป้องเขาได้หวังผู้ชายที่ทำให้เขาเป็นตัวเองที่สุดแต่กรณีผู้ชายคือผู้หญิงที่ตามใจเขาผู้หญิงที่ตอบสนองอะไรเกี่ยวกับเขาสนับสนุนเป้าหมายของเขาอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นมนุษย์เราก็จะทำตามความสุขเสมอจะทำตามแรงขับเสมอแรงขับที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดมีสองแรงอันแรกคือแรงขับทางเพศที่แรงมากๆแล้วผู้ชายใช้ตรงนี้ในการสร้างโลกผู้ชายใช้ตรงนี้ในการขยายอาณาจักรขยายธุรกิจแรงขับทางเพศเป็นดั่งของขวัญและคำสาปเพราะผู้ชายพังเพราะแรงขับทางเพศก็เยอะเพราะนั้นแรงขับทางเพศผู้ชายมันเอาไว้ฝ่าฟันอุปสรรคในขณะเดียวกันมันก็ทำพังได้เพราะว่าพอมันถึงจุดหนึ่งมันทำทุกอย่างโดยที่จิตสำนึกที่ผิดชอบชั่วดีมันจะเอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นแรงขับจิตใต้สำนึกมันแรงมากๆเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่เข้าใจกลไกเนี้ยผู้ชายอ่ะที่มันต่างกับผู้หญิงคือแรงขับทางเพศผู้ชายอ่ะมันเหมือนเครื่องเทอร์โบเลยเพราะนั้นเวลามันมีเครื่องเทอร์โบอ่ะเวลามันล้นมาเนี่ยมันเอาไม่อยู่มันต้องเอาออกแล้วผู้หญิงที่แบบทำธุรกิจเอ่ยมีลูกเล็กเอ่ยมีลูกชายที่ต้องดูแลผู้หญิงคนนั้นก็จะไม่มีพลังงานไปดูแลเรื่องบนเตียงให้ผู้ชายเพราะนั้นแรงขับแรงที่สองคือแรงขับของความเป็นคนสำคัญคำว่าความเป็นคนสำคัญคืออะไรแรงขับตรงเนี้ยมันจะอิงกับฮอร์โมนเขาเรียกว่าซีโรโทนินฮอร์โมนซีโรโทนินเนี่ยมันจะเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ผู้ชายอยากเอาชนะกันและกันนะก็เหมือนเวลาเราดูสัตว์โลกน่ารักอ่ะสิงโตมันก็จะมีระดับของมันลิงก็จะมีระดับในฝูงมันกับว่าฝูงเดียวกันแต่มันต้องการอยู่ number one เพราะฉะนั้นคำว่าความเป็นคนสำคัญคือคนที่มีแรงขับตรงเนี้ยก็จะเป็นคนที่ทะเยอทะยานเป็นคนที่พร้อมบวกเป็นคนที่พร้อมเอาชนะเป็นคนที่เหมือนมีความชั่วๆหน่อยที่เขาเรียกว่าทำไมผู้หญิงถึงชอบแบบ bad boy ใช่ไหมเพราะว่าพวก bad boy เนี่ยมันจะมีแรงขับความเป็นคนสำคัญกับแรงขับทางเพศที่แรงเพราะฉะนั้นผู้ชายที่รวยที่ประสบความสำเร็จหรืออะไรก็ตามแรงขับพวกนี้มันจะสูงกว่าผู้ชายปกติจำไว้เลยว่าถ้าเราไปสังเกตผู้ชายที่หาเงินเก่งผู้ชายที่ทำธุรกิจเก่งเรื่องทางเพศจะติดมาด้วยไปดู ประวัติพวกอัจฉริยะอะไรต่างๆเราจะเห็นว่าพวกนี้จะมีปัญหามากกับการบริหารอารมณ์อีโก้หรือเรื่องทางเพศมันคือเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาผู้หญิงสมัยนี้น่ะทำงานแข่งกับผู้ชายใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่ผู้ชายจะแพ้พอจะแพ้เสร็จมีลูกด้วยพอมีลูกอันแรกสิ่งที่เกิดขึ้นคือความสำคัญลดไปเลยพอมีลูกชายความสำคัญของเพศชายลดลงเพราะนั้นแรงขับของคนสำคัญถูกพังทลายไปละแล้วก็เรื่องบนเตียงก็ถูกปฏิเสธบ่อยๆเพราะว่าไหนจะให้นมลูกไหนจะตั้งท้องไหนจะพักฟื้นไหนจะอะไรแล้วผู้ชายที่มีความเก่งหรืออะไรก็ตามแรงขับทางเพศที่สามารถทนได้มันอยู่แค่ระดับหนึ่งอาทิตย์ไม่เกินเดือนถ้าไม่ถูกฝึกไว้ซึ่งการข่มแรงขับทางเพศมันก็ไม่ดีมันจะส่งผลมันเป็นพิษเลยมันจะทำให้คนเป็น loser ทำให้เป็นซึมเศร้าหรืออะไรก็ตามผู้หญิงอาจจะไม่เข้าใจประเด็นนี้เพราะว่าผมรู้เพราะว่าเวลาผมถูกปฏิเสธเรื่องบนเตียงสมัยก่อนเนี่ยคือมันมีเสียงในหัวแบบเธอไม่รักฉันเธอทำอย่างนี้ฉันจะไปหาคนอื่นแล้วมันจะมีเสียงในหัวเต็มไปหมดเลยทั้งๆที่ภรรยาก็ไม่ได้ไปไหนหรอกไปดูแลลูกซึ่งผู้หญิงหลายคนก็ไม่เข้าใจตรงนี้ว่าอะไรฉันดูแลลูกเธอทำไมเธอเป็นอย่างนี้ทะเลาะกันจนแบบบ้านแทบแตกอะไรแบบนี้แต่เวลาผู้ชายแรงขับทางเพศที่มันล้นผู้ชายมันถูกไอตัวจิตใต้สำนึกมันคุมระบบเรียบร้อยแล้วจิตสำนึกไปหลับเรียบร้อยแล้วเขาเรียกว่าจิตสำนึกถูกแบบว่าไปไปพักก่อนเดี๋ยวจิตใต้สำนึกจัดการและจุดนั้นแหละคือจุดที่คนเราอ่ะมันทำทุกอย่างแม้เรื่องผิดศีลธรรมได้หมดเพราะว่าแรงขับทางเพศมันเอาชนะทุกอย่างมันจะคว้าเป้าหมายเพราะนั้นเวลาเป้าหมายที่เรื่องบนเตียงไม่ถูกเติมเต็มมันก็จะไปหาจากที่อื่นมันก็เลยเกิดอาการการนอกใจไงเพราะว่าถ้าไม่ถูกเติมเต็มสองอันนี้ผู้ชายต้องไปหาเพราะว่าถ้าผู้ชายไม่ไปหาสิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ชายคนนั้นก็จะเข้าสู่ภาวะ toxic ซึมเศร้า loser มาแล้วแต่รูปแบบแล้วแต่ปมสมมติว่าปมวัยเด็กถูกสอนให้เป็นคนยอมคนสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเรายอมใครเราก็จะเป็นคนขี้เกียจไม่มีพลังเหมือนระบบทางเพศถูกปิดก็กลายเป็นคนที่แรงขับทางเพศไม่มีแล้วก็สุดท้ายก็ไม่คว้าเป้าหมายแล้วผู้หญิงก็ไล่ออกจากบ้านเหมือนกันเพราะว่าคุณไม่ทำงานฉันเลี้ยงลูกของฉันเองได้แต่ถ้าเกิดเป็นคนถูกสอนว่าไม่ยอมในวัยเด็กก็จะกลายเป็นคน toxic อาละวาดลงใส่ลูกบ้างตบตีภรรยาบ้างพูดจาไม่ดีอะไรแบบนี้ซึ่งแรงขับทางเพศหรือแรงขับความสำคัญที่ไม่ถูกตอบสนองจะกลายเป็นพิษในรูปแบบต่างๆเลยบางคนก็ไปพึ่งยาเสพติดบางคนก็ไปเล่นพนันบางคนก็เป็นซึมเศร้าบางคนก็เป็นไบโพล่าบางคนก็ toxic เลยมันแรงไงตัวนี้แต่ถ้ามันถูกใช้ได้อย่างดีสิ่งที่เกิดขึ้นคืออุปสรรคแค่ไหนมันชนะหมดสามารถโค่นหมีตัวโตๆได้สามารถทำอะไรที่มันประสบความสำเร็จได้เพราะนั้นเรามักได้ยินไงว่าผู้ชายที่ประสบความสำเร็จมีผู้หญิงดีๆอยู่เบื้องหลังคำว่าผู้หญิงดีๆคือผู้หญิงคนนั้นเขาตอบสนองเรื่องนี้ดีเขาให้ความสำคัญกับสามีเขาแล้วก็เขาตอบสนองเรื่องบนเตียงได้ perfect จริงๆหน้าที่หลักของผู้หญิง ไม่ใช่การทำงานด้วยซ้ำคือการตอบสนองเรื่องพวกนี้เพียงแต่ว่าเวลาผู้หญิงไปคว้า loser มาไปคว้าผู้ชายที่หาเงินไม่เก่งผู้หญิงก็ต้องช่วยหาเงินพอช่วยหาเงินเสร็จผู้หญิงก็ไม่สามารถเติมพลังงานให้เพศชายได้พอเติมไม่ได้ผู้ชายก็ออกอาการไม่ดีพอออกอาการไม่ดีก็ทะเลาะกันโดยเฉพาะถ้ามีลูกชายแล้วผู้หญิงหาตังค์เก่งผู้หญิงก็คือจะตะเพิดผู้ชายออกไปจากชีวิตเลย